เออสวัสดีครับ มาถึงก็ได้มาถึงก็มีเสียงรถเลย <laughs> นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ อันนี้ก็ผมมา ตอบคอมเมนต์ของน้องคนหนึ่งนะครับ ไม่รู้เขาเป็นน้องหรือเป็นพี่นะเพราะแต่ว่าเขาเขียนผมว่า เออแป๊บนึงนะครับ เฮ้ยรถวิ่งเยอะเหลือเกิน เขาเขียนในคอมเมนต์ว่าพี่ผมว่า งั้นผมจะเรียกเขาว่าน้องแล้วกันนะครับ ก็ เขาถามว่า skill เนี่ยครับใช่ skill นี้ไหมถ้าเกิดมาดู ตอบตอบผมเลยนะไอ้เนี่ยครับ T R T R I เนี่ยครับใช่ skill นี้ไหม เอาเฮ้ย เต็มเป็นกากดูไงวะเนี่ย จะใช่ skill ที่ผมปล่อยไปเมื่อกี้นี้ป่ะครับ ถ้าใช่ก็ เดี๋ยวผิด ถามว่ามันจุดปุ่มไหนใช่ไหม นะครับเราเลื่อนลงมาข้างล่างเนี่ยครับ ทีแรกมันไม่อยู่ตรงนี้นะเลื่อนลงมาข้างล่าง มันจะอยู่ช่วงประมาณตรงนี้ครับช่วง หรือไม่ก็ตรงเนี้ย เออใช่ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ พอเราปลดล็อกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย สมมติว่าสมมติว่าอันนี้คือ skill skill ของ ที่บีมนะครับผมอ่านมาทีนะ T R I ที่ ไม่รู้อ่านถูกเปล่า อันนี้แค่สมมุตินะครับสมมตินี้เป็นคือ skill ที่บีม แล้วก็เนี่ยเรากดตรง skill มันแล้วก็ ดูตรงคำว่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม เนี่ยครับ อาร์ สี่ อาร์ ห้า เนี่ย เรากดไปปุ๊บ เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยน skill ให้เราครับ นี่เป็นขึ้นเต่าธรรมดา เอาผิดอีกแล้วไหม ส่วน เนี่ยที่บีมจะอยู่ตรงนี้ครับ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยครับตรงนี้ จะใช้ skill point ในการปลดล็อก skill นี้นะครับ ก็ใส่ไปปุ๊บ เห็นไหม แค่เรากดตรง skill ครับเราอยากได้ skill ไหนเราก็กดเอาแล้วก็มาเปลี่ยนเอา แล้วแต่เราถนัดครับว่าเราถนัดตรงไหน แต่ผมถนัดอย่างนี้ไง เออผมเลยใส่อย่างเงี้ยครับ แล้วแต่คน ใช่ skill นี้ไหมครับ หรือว่า skill นี้อ่ะ เนี่ยเหรอ ใช่ไหม แต่บอกว่า ที อาร์ ไอ ก็ตั้ง skill เนี่ยครับ เนี่ย skill เนี่ย ใช่ไหม skill นี้มันก็นั่นนะครับที่ผมบอก ไม่รู้เข้าใจหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเองก็สอนไม่ค่อยเก่งด้วย อาจจะสอนแบบมั่วๆแบบถูกๆครับ <laughs> มั่วๆครับ ผมสอน ผมสอนไม่เก่งไง งั้นผมจะบอกเลยนะว่า skill นี้คือ skill teleport คือ teleport เราไปอยู่ข้างหลัง อันนี้ก็คือเหมือนเราแบบพุ่งอะพุ่งชาร์จเข้าไปใส่อะเหมือนต่อยครับ เหมือนแบบพุ่งเข้าไปต่อยครับ เออ skill เนี้ย ส่วน skill นี้เป็น skill เติมนะครับ ของไอ้ร่างเนี่ยนะครับ แต่แคนนอน อย่านะครับอย่าอย่าใช้เลยไอ้ท่าเนี้ยมันบอกตรง แม่งกระโหลกจัดเลยท่าเนี้ย ส่วนในท่านี้คือท่า ท่าเหมือนเหมือนท่าต่อยครับแบบ อารมณ์เหมือนท่านี้ครับ แต่มันจะต่อยรัวกว่าแล้วเร็วแล้วก็นานกว่ามั้งถ้าจำไม่ผิดไอ้ท่านี้ครับ ส่วนซูเปอร์นาวาก็เหมือนไอ้ท่า ก็เหมือนไอ้ท่านี้ครับ ท่าไหนวะ อันเนี้ย นี่หรือเปล่าวะใช่ครับอันเนี้ยเนี่ย เหมือนกันครับแต่แค่อันนี้จะ สีสันมันจะแบบ ดูสวยขึ้นมาแค่นั้นเอง ส่วนท่านี้ก็คือท่าแบบ เหมือน มันใช้ combo กับท่านี้ได้นะครับท่าเนี้ย ไอ อ่านไม่ถูกอะอ่านว่าไงไม่รู้เนี่ยเออท่านี้ครับ combo กับท่านี้ได้นะ teleport ก็เหมือนเราใช้ท่า teleport teleport ทุย teleport teleport ไปอยู่ข้างหลังศัตรูใช่ไหมแล้วเราก็ใช้ท่านี้ครับ มันจะท่านี้จะเป็นท่าที่แบบตึงศัตรูแล้ว เหมือนจะทุ่มลงพื้นนะครับเออประมาณนั้น ส่วนท่านี้ ท่านี้คือท่าอะไรวะ เดี๋ยวไอ้สองท่านี้มันท่ามันท่าอะไรผมลืมอ่ะ ผมเคยเปิดใช้อยู่นะแต่ผมลืมแล้วอ่ะ นี่ผมไม่ได้อันนี้ผมลืมจริงนะสองท่าเนี่ยผมจำไม่ได้วะ ส่วนในตรงนี้ก็เป็นท่าบล็อกอันนี้จะเป็นบล็อกพวก พวกพวกพลังแบบพวกท่าพวกเนี้ยนะครับไอ้ท่าพวกเนี้ย เนี่ยทีวี final อะไร energy wave ปะ ถ้าเกิดผมอ่านไม่ถ้าเกิดผมอ่านอ่านไม่ถูกนะก็ไม่รู้อ่านถูกป่ะ ไอ้สองท่าเนี้ยไอ้ท่านี้มันป้องกันได้นะครับ ส่วนไอ้ท่านี้ ไอ้บล็อกอันนี้ผมยังไม่เคยใช้เลยแต่ว่า มันเอาไว้กันท่านี้หรือเปล่าเนี่ยไอ้ท่าเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะเนี่ยครับ ไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นท่าบล็อกบล็อก บล็อกกายภาพหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ ก็ เข้าแม่งเลยเนี่ยใช้ร่างเนี่ยเนี่ย เออไม่ต้องแปลงร่างเล่นเล่นดูสักตาหนึงครับ <laughs> โอ้นะครับท่านี้เห็นไหมไอ้ท่าแบบตึงศัตรูก็ทุ่มลงเลย นั่นคือท่านี้ครับไอ้ท่าที่ผมบอกอะ ไอ้เมื่อกี้นี้คือท่านี้ครับเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยท่านี้ครับที่มันทุ่มผมเมื่อกี้เนี่ย ใช้ combo กับท่านี้ได้นะครับ teleport teleport ไปข้างหลังแล้วก็ตามด้วยท่านี้ แล้วก็ ถ้าแบบให้ท่าแบบ แบบแบบปิดฉากแบบจริงๆเลยนะครับ สำหรับผมนะสำหรับผมนะ ผมจะใช้ Death Beam ปิดท้าย แต่ถ้าเกิดมันยังไม่ตายอีกก็ ท่านี้ครับ ท่านี้มันก็แรงนะเอาจริง ก็แรงอยู่ในระดับหนึ่งครับท่านี้ ประมาณนี้นะครับผมบอกไปหมดแล้วนะแต่สองท่านี้ผมจำไม่ได้ว่ะต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะมันเป็นท่าแบบไหนผมลืมแล้ว น่าจะเป็นท่า ท่าแบบ ต่อยเตะแล้วมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วครับ เนี่ยครับ น่าจะประมาณนั้นครับท่าต่อยเตะนั่นแหละประมาณนั้นแหละ มั้งนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว คลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆนะครับ มาบอกคนไอ้นี่นะครับ ไม่รู้ผมพูดอย่างนี้จะเข้าใจหรือเปล่านะแต่ว่า ประมาณนี้นะครับที่ผมบอก ให้ผมทวนรอบเหมือนกันสมมุติว่าคุณปลดล็อก skill ไหนมาสักสักทุยสัก skill หนึ่งใช่ไหม ก็กดสมมติว่าปลดล็อก skill นี้มา แล้วก็กดไปที่ skill นะกดมานะครับแล้วก็ จะมี อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม อาร์ สี่ อาร์ ห้า อันนี้คือ อาร์ หนึ่ง นะครับท่านี้อันนี้คืออันนี้คือ อาร์ หนึ่ง โอ้ เนี่ยตรงนี้คือ อาร์ หนึ่ง อันนี้ อาร์ สอง อันนี้ อาร์ สาม อันนี้ อาร์ สี่ อันนี้ อาร์ ห้า ครับ ก็แล้วแต่เราเราจะจะใส่ skill ไหนอะ ประมาณนั้นครับ อันนี้ผมว่าคงจะเข้าใจนะครับ เออ ผมก็อธิบายมั่วๆถูกๆด้วยเด แบบงงๆครับ ประมาณนั้นนะครับเออ เออ I won ฉันชนะเดี๋ยวผม ดูเลยคำนี้แปลว่าอะไร I won เนี่ยฉันชนะ โอเค ถ้างั้น ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจก็ถามมาได้ครับผมก็พร้อมจะตอบนะถ้าเกิดว่าผมรู้ถ้าผมผมรู้นะ ก็พร้อมจะตอบให้ครับ ถ้าเกิดผมไม่รู้ผมก็อาจจะตอบไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้างั้นไปเจอคลิปหน้าครับ บาย เออเดี๋ยว ขอรอบนึงครับ ไปเจอคลิปหน้าครับบายเมื่อกี้นี้มันปิดหน้าผมไง โอเคครับไว้เจอกัน